การเปลี่ยนฉากรูปหนึ่งสู่อีกรูปหนึ่งนะคะ จะทำยังไงให้สวยงามนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ
Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile and
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนฉากของรูปนะคะ จากการที่เราจะทำวิดีโอหนึ่งวิดีโอเนี่ย เราอาจจะมีรูปหลายหลายรูปมาเรียงเรียงต่อกันนะคะ แต่ว่าเราจะถ่ายทอดเรื่องราวยังไง จากรูปนึงสู่อีกรูปนึง เปลี่ยนฉากให้มันออกมาสวยงาม แล้วก็ดูแล้วไม่น่าเบื่อนะคะ ในวิดีโอของเรา วันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากจาก KineMaster Application นะคะ ไปชมกันเลยค่ะค่ะก็เข้ามาในแอปพลิเคชัน KineMaster เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือก สิบหกต่อเก้า ตรงมุมซ้ายข้างบนเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้หน้าวิดีโอที่ออกมาเนี่ยเต็มหน้าจอนะคะ แล้วเราก็คลิกตรง Media ค่ะ ก็มีอยู่ปุ่มเดียว หลังจากนั้นก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นวิดีโอรูปภาพที่เรามีอยู่ในคลังแกลเลอรี่รูปภาพของเรานะคะ ทีนี้เราก็เลือกที่จะมาที่วิดีโอ หรือว่าเพื่อนๆที่มีวิดีโอมีรูปภาพอะไรอยู่แล้วจะนำเสนอเรื่องราวอะไร ก็สามารถเลือกเป็นรูปรูปที่อยากจะนำเสนอได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนฉากจากรูปสู่รูปจากวิดีโอสู่วิดีโอยังไงนะคะ นี่ค่ะพอเราได้รูปภาพหรือว่าวิดีโอที่เราเลือกแล้วที่จะทำนำเสนอในเรื่องนี้นะคะ เราก็มาเลยค่ะ จากนั้นเราก็ย้อนกลับมาตรงภาพแรกนะคะที่เราจะนำเสนอ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นเครื่องหมายบวกนะคะ ระหว่างรูปต่อรูป เราก็คลิกตรงเครื่องหมายบวกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะพาเรามาหน้านี้ค่ะ ก็จะเห็นการเปลี่ยนฉากนะคะ เราก็เลือกบ้านน้อยๆข้างบนหลังจากนั้นก็จะพาเรามาหน้านี้ค่ะ ก็จะมีเป็นแกลเลอรี่รูปภาพต่างๆมากมาย ให้เราเลือกดูนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราเลือกคริสตัลหิมะก่อนก็แล้วกันนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงมุมขวาข้างบนเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นติดตั้งนะคะ การเปลี่ยนฉากทั้งหมดในเอ่อเกี่ยวกับรูปภาพที่เราเลือกเนี่ยก็จะไปอยู่ในคลังของเรานะคะแล้วก็ลองเลือกดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกมากมาย เอาแบบตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้วเราก็คิดว่ามันน่าสนใจนะคะ แบบที่สอง เดี๋ยวเราจะลองเลือกแบบนี้ดูก็แล้วกันนะคะ เป็น Spin Cut ก็ดาวน์โหลดอีกเหมือนเดิมนะคะ มุมขวา เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าติดตั้งแล้ว เราก็จะไปเห็นในในแกลเลอรี่ของเรานะคะ ว่าเรามีแบบการเปลี่ยนฉากทั้งหมดที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ เขาก็จะไปอยู่รวมกันรวมกันนะคะ เราก็กลับมาเลือกเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้คุ้นชินว่ามีภาพอะไรสวยๆใหม่ๆบ้าง เราก็เลือกเลยได้ตามแบบที่เราชอบ นี่นะคะ เขาก็มีให้เลือกมากมายจริงๆค่ะ พอได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมากลับมาที่เดิม ก็จะเป็นการเปลี่ยนฉาก นี่เราเพิ่งดาวน์โหลดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็น Spin Cut คริสตัลหิมะนะคะ เราก็กดดูเลยค่ะ เขาก็จะมีตัวอย่างให้ดู แบบที่หนึ่งจะเป็นรูปแบบนี้นะ ถ้าเรา การเปลี่ยนฉากนะคะ เราก็เลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาก็จะมีแบบให้เห็นที่ต่างๆไปนะคะ สำหรับหนึ่งการดาวน์โหลดของเราก็จะมีหลากหลายรูปแบบมาก แต่ว่าก็คล้ายๆกันนะคะ อาจจะหมุนไปซ้ายไปขวาขึ้นบนลงล่างอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เราได้แล้วนะคะ เราก็มาตรงเครื่องหมายบวกจากรูปที่หนึ่งสู่รูปที่สองนะคะ เราก็เลือกอีก คราวนี้เราจะเอาแบบคริสตัลหิมะนะคะ เราก็เลือกมา กดคลิกดูนะคะ ตรงขวาด้านขวาก็จะมีหลายแบบให้เลือก แล้วแต่ว่าเราจะให้แบบภาพเนี่ยพุ่งมาพุ่งขึ้นพุ่งลง หรือว่ามาจากด้านซ้ายมาจากด้านขวานะคะ เป็นการเปลี่ยนฉากนะคะ จากรูปสู่รูป เราก็เลือกเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วมาถึงอีกรูปหนึ่ง คือบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกทุกจากรูปสู่รูปก็หมายถึงว่าแล้วแต่เรานะคะ ว่าเราจะอยากจะให้มันมีเทคนิคแบบว่าดึงดูดน่าสนใจช่วงไหน เราก็ใส่เพิ่มเติมไปได้นะคะ เนี่ย มีให้เลือกมากมาย เราก็สรุปว่าเราได้แล้ว เราก็จะเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ พอได้เสร็จนะคะ แล้วก็ ต้อง ย้อนกลับไปนิดนึง เราจะเห็นตัวเลขนะคะ ตรงช่วงที่หมุนๆอยู่ ตอนนี้ลูกศรจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็นอบอกระยะเวลานะคะ เราจะให้หมุนช้าหมุนเร็ว หรือว่ายังไงเราก็สามารถเลื่อนไปได้นะคะ อ่าเราก็ย้อนมาละ มาเริ่มตรงจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะดูว่าที่เราเลือกไปเนี่ย พอใส่การเปลี่ยนฉากไปแล้วรูปจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะก็กดส่งออกค่ะ ตรงมุมขวาข้างบนค่ะ จะมีลูกศรส่งออกนะคะ พอเรากดส่งออกปุ๊บ ก็กด export นะคะ รูปภาพก็จะถูกส่งออกไปยัง แกลเลอรี่คลังรูปภาพของเรา หลังจากนั้นเราก็สามารถอัปโหลดได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเปลี่ยนฉากง่ายนิดเดียว แค่เรารู้ว่าจะกดตรงไหน แล้วก็เราจะเปลี่ยนยังไง จะดาวน์โหลดอะไรยังไงตรงไหนนะคะ เพื่อนๆลองหัดทำดูนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยยังไงก็ฝากคำถามไว้ใต้คลิปได้ แล้วเราก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้นะคะ คลิปต่อไปเราจะมานำเสนอการเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนเสียงค่ะ ที่เราเห็นว่าบางทีเขาทำเป็นเสียงการ์ตูน เสียงคนแก่ เสียงเอเลี่ยน เสียงต่างๆมากมาย เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยในคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ